ไม่นกยังติดครับผมนะครับ จะเป็นกาเว้าหรือเป็นนกกดปูดกับบ่รู้ครับ
<laughs>
เขาว่าน่าให้เป็นนกเขาครับ
เจะคล้าของรุ่นขนาด <laughs> ข่อยว่ามันเป็นนกเขาอะ
ที่มาไว้แท้ที
<laughs>
อย่างเนาะ
อู้นกเขาอีหลี
เอาพูละหนึ่งเตรียมครับมือนี้
ไปนั่งหนาวไปด้วยวันนี้
มาจังไหนวะ
อืม หูที่ดองเขามาตัวใหญ่ขนาดเด้
มาแต่ทางไหน
แม่งพี่ หันมาหันมา เป็นไงครับผลละหนึ่งแต้มครับมื้อนี้ สวมหนาเนี่ย เฮิด แบบงาม นกตัวครับ ทีมงานสายจก ขั้นไหนใส่เสื้อสายจกนี่แห้งคักเลยนี่